สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาดูนะว่าผมสั่งอะไรไปนะฮะนี่มาแกะดูเลยนะครับอันนี้ผมสั่งเป็นสินค้านะครับจาก เซเว่นนะฮะออนไลน์นะครับ สาเหตุที่ผมสั่งแบบนี้เพราะว่าอะไรนะมัน มันสะดวกดีนะครับแล้วก็ใช้เวลารอ ไม่นานมากนะแต่ว่าเราก็ต้องไปโหลดแอปของเซเว่นมาก่อนนะครับและที่สำคัญเลยคือมัน มันส่งฟรีเนาะมันส่งฟรีอันนี้คือของที่ผมสั่งไว้นะคือเป็น สมุด สะสมนะฮะสติกเกอร์นะครับเป็นของ Animate Group ที่ก่อนหน้านี้ทำ สมุดสะสมพวกขบวนการเซนไตขบวนการห้าสิบนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นซีรีส์ที่สองนะที่เขากลับมาทำใหม่ครั้งนึงต้องบอกว่าอีกครั้งนะฮะก็คือนี่นะฮะ Metal Hero Metal Hero คืออะไรก็พวก อ่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยของญี่ปุ่นนะเป็นพวก มนุษย์เหล็กนะพวก G-Ban พวก อ่า เอ็กซ์ ซี Draft พวก Winspector พวกพวกนี้ที่เป็นแบบชุดเกราะเหมือนพวกเหล็กอะไรแบบนี้นะก็คือ เราจะเรียกว่าเป็น Metal Hero นะครับบอกว่าเป็นเป็น อะไรที่แบบฮอตฮิตมากๆนะฮะเมื่อในยุคยุคแปดสิบเนาะอันนี้ผมรู้จักไม่กี่ตัวนะแต่ก็ก็คุ้นหมดนะครับ เหมือนผมจะจำได้เลือนลางตอนเด็กๆดูนะช่วงยุคเก้าสิบเนี่ยพวก จีบัน เอ็กซ์ ซี Draft หรือว่า กระบวนการอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยผมจำจำไม่ได้แล้วแต่เคยดูนะหลายๆเรื่องนะอันนี้ก็ผมสั่งมาสองเล่มนะฮะมันเป็น หน้าปกมีทั้งหมดสี่แบบนะฮะมีหน้าปกทั้งหมดสี่แบบ ผมสั่งมาสองแบบนะครับนี่สองแบบเขาคละมานะ สั่งมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เล่มละห้าสิบบาทนะครับแล้วผมใช้ เอ่อแต้มแต้มออนไลน์แต้ม all member เนี่ยลดราคานะครับ ไปอีกนะ ลดไปอีกห้าสิบก็เลยเหลือเหมือนผมซื้อห้าสิบบาทแล้วได้สองเล่มนะถือว่าคุ้มนะสั่งกับเซเว่นตอนแรกผมไปสั่งกับ Shopee แต่ว่ามันเสียค่าส่ง เออมันเสียค่าส่งแล้วแพงด้วยนะครับผมก็เลยบอกเฮ้ย งั้นสั่งกับเซเว่นดีกว่าเนาะส่งฟรีด้วยแล้วก็มีของเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นช่องทางอีกอันสะดวกนะผมสั่งแล้วก็ไปรับของที่เซเว่นนะครับ ก็ในหนึ่ง หนึ่งสมุดหนึ่งเล่มก็จะประกอบไปด้วยสมุดอ่าแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับให้เรา หนึ่งซองนะก็เขาบอกว่าหนึ่งซองนี้มี สิบห้าใบนะฮะ อันนี้ ราคาห้าสิบบาทถือว่าถูกนะครับ ผมว่าให้ถูกนะถูกกว่าตัว สมุดสะสมเซนต์ย่าของ ของไอโอเรนย่านะผมว่าเออ ไม่รู้อะถูกกันเยอะเลยนะตั้งเก้าสิบห้านะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นสมุดเอ้ยอันนี้เป็นเอ่อสติกเกอร์เนาะสิบห้าใบสองซองแล้วก็สมุดสองเล่ม เป็นหน้าปกทั้งหมดสองแบบนะครับอืม สองแบบ ก็ดู เออดูแบบ ดูดีนะเป็นภาพแบบรวมๆนะดูแบบ ออกแบบแบบว่าวินเทจวินเทจดีสีสันสดใสนะครับตรงนี้เขาจะเคลือบ เป็น ฟอนต์ Metal Hero ที่เป็นสีเงินนะอันนี้ก็ถือว่าดูสวยดีนะครับนี่ด้านหลังก็เป็น อะไรเนี่ยพวกเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้เลยผมบอกตรงนะผม ไม่ค่อยจะรู้จักไอ้พวกนี้เลย คือรู้อะว่ามันคือตัวอะไรบ้างนะการเวียนปะผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเหมือนผมจะไม่เคยดูอะ เออผมผมจะไม่เคยดูนะครับอ่ะเนี่ยนี้ปกเหมือนกันนะฮะด้านหลังต่างกันแค่ด้านหน้าละมั้งเนาะ ก็เขาก็จะบอกว่า เอาไปแลก แลกสินค้าได้นะพบกับเรา สิบเจ็ดนักสู้ Metal Hero นะครับ ต้องบอกก่อนนะผมรู้จักเป็นบางตัวนะอันนี้ ก็จะเปิดมาหน้าแรกนะเขาก็จะบอกว่าเรา สะสมแล้วเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะฮะเป็น photocard ถ้าเกิดเราสะสมธรรมดานะฮะครบสองเล่ม ธรรมดานี่หมายถึงว่าสติกเกอร์มันจะมีสองแบบเนาะเป็นแบบเลเซอร์กับแบบธรรมดาที่เป็นแบบภาพธรรมดานะฮะอันนี้คือแบบธรรมดาเนี่ยถ้าเราสะสมครบ สองเล่มนะฮะเราก็จะได้เอาไปแลกเป็น photocard ชุดพิเศษยี่สิบสี่ใบแล้วก็ photocard เลเซอร์แปดใบ สมุดอัลบั้มใส่ photocard หนึ่งเล่มนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นสมุดสะสมแล้วก็มี photocard แบบนี้ photocard ก็จะใบใหญ่กว่าการ์ดธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นภาพแบบ เต็มเต็มตาหน่อยนะ เหมือน เหมือนโปสการ์ดอะไรแบบนี้นะเออ อันนี้ก็ถือว่าสองเล่มนะครับ ได้ธรรมดาสองเล่มหรือ มีหรือไหมไม่มีเนาะก็คือธรรมดาแค่สองเล่มนะฮะแล้วก็อีกแบบหนึ่งของแรกอีกแบบหนึ่งก็คือ เราสะสมสติกเกอร์เลเซอร์ครบหนึ่งเล่มหรือ สติกเกอร์ธรรมดาครบสามเล่ม ก็จะไปแลกเป็น laser card box set ดี เอ็กซ์ หนึ่งชุดก็คือ จะมีการ์ดปั๊มเงินนะฮะชุดพิเศษสี่สิบห้าใบบวกพิเศษอีกสามใบแล้วก็สมุดอันนี้ผม ผมอยากได้ตัวนี้เนาะแต่ต้องใช้ถึงสามเล่มเลยว่ะ ผมซื้อมาสองเล่มเองแต่ต้องซื้อเพิ่มนะฮะถือว่างานยากเอาการนะเพราะว่า แต่การ์ดมันสวยอะ ผมว่าการ์ดเขาสวยอยู่ในนี้ตัวอย่างการ์ดนะ ผมว่าแม่งโคตรสวยอะ แล้วก็หน้าต่อไปก็จะเป็นพวกประวัติต่างๆของ Metal Hero นะครับ อันนี้ก็ blah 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 นะฮะ แล้วก็อันนี้ขบวนการอะไรวะเนี่ยฮีโร่เรื่องอะไรนะผมผมบอกตรงว่าผมไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรอะตัวเลขมหาชนจะบทสติกเกอร์โจ๊กเกอร์ อันนี้เป็นการ์ดพิเศษเหรอสติกเกอร์โจ๊กเกอร์อันนี้ มีเสียงเรียกร้องว่าหมายเลขนั้นหายาก โจ๊กเกอร์รูปแนวตั้งใช้ติดแทนตำแหน่งรูปในแนวตั้งโจ๊กเกอร์รูปแนวนอนใช้ติดตำแหน่ง อ๋ออันนี้ประมาณว่าสติกเกอร์โจ๊กเกอร์นี่คือ สามารถเป็นทุกเบอร์นะฮะอ๋อ สามารถเป็นทุกเบอร์ก็ได้นะครับ ก็คือเราขาดเบอร์ไหนเราเอาถ้าเรามีโจ๊กเกอร์หน้าตาเป็นแบบเนี้ย เราโจ๊กเกอร์ไปแปะเลยก็คือจบ หน้าต่อไปนะก็จะเป็นหน้าที่พูดถึง หน้าที่ไว้สำหรับแปะแหละหน้าสำหรับแปะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นที่เหมือนที่เราคุ้นเคยกันเลยก็คือ เป็นตัวเลขนะครับแล้วเราก็เอาสติกเกอร์ ที่มีตัวเลขอยู่ด้านหลังที่ตรงกันเอามาแปะนะแล้วก็จะมี story นะครับแต่ละ เป็นเรื่องราวของแต่ละช่องรูปนั้นๆนะฮะก็จะมีเรื่องบอกนี้เป็นตั้งแต่ยุคโชวะ ตำรวจอวกาศเกียร์บันอ่าผมนึกชื่อมันออกแล้วเกียร์บัน อ่ะก็มีพวกนี้นะฮะมีทั้งหมดมันกี่ กี่รูปกี่อันวะเนี่ยสองร้อย สองร้อยสี่สิบเออหนึ่งเล่มใช้สองร้อยสี่สิบสติกเกอร์นะครับ นี่ตำรวจอวกาศชาลีบัน เฮ้ยอันนี้ผมชอบอะอวกาศไชเดอร์ ช่วงนี้ผมผมรู้จักแต่เหมือนผมจะไม่เคยดูนะพวกจัสปงจัสเปียนเนี่ยเพราะถ้าผมดูอะผมจะจำจำได้ อ่าเมทันเดอร์เนี่ยเริ่มคุ้นแล้วอ่าแล้วก็ทุกๆเล่มนะเขาจะแถม โปสเตอร์นะครับโปสเตอร์เมทัลฮีโร่นะมีทั้งหมดสี่แบบ สี่แบบใช่ไหมเออนี่ถือว่าสวยนะครับนี่เมทัลฮีโร่ผมบอกแล้วว่าตอนนี้บ้านผมอะสติกเกอร์เยอะมากนะไอ้โปสเตอร์เยอะมากนะทั้งแบบจากพวกสมุดสะสมสติกเกอร์แล้วก็ จากแถมโอเดงย่ารอบที่แล้วนะโอเดงย่าดราก้อนบอลนะโอ้โหที่เราพีพวกสมุดสะสมไว้อะ ผมบอกว่าไม่รู้จะไปติดตรงไหนมั่งเลยนะครับเยอะไปหมด สงครามนินจา โลกจิไรยะ โอจิบันอันนี้จิบันผมดู ผมดูแล้วผมชอบมากเลย ตอน จีบันแขนขาดอ๋อจีบันอยู่ในยุคเฮเซเนาะยุคปลายแปดสิบถึง ยุคเก้าสิบตอนจีบันแขนขาดที่ผมร้องไห้นะ อ่าแล้วก็เนี่ยผมดูยาวเลยเนี่ย วินสเปกเตอร์นะฮะผมเคยดู ก็โซเบรนเออโซเบรนนี่ก็เคยดูนะครับ เอ็กซ์ ซี Draft โหอันนี้อันนี้ผมรู้จักเยอะ แจสเปอร์สันอันนี้เคยดูหรือไม่ว่าบลูสวัสดอันนี้ผมก็รู้จักบลูสวัสด เกาะเหล็กบีไฟเตอร์ที่เป็นเหมือนแมลงนะเออที่เป็นเหมือนตัวหัวเหมือนตัวด้วงอ่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเคยดูไหมแต่คุ้นๆ บีไฟเตอร์คาบุโตะ บีโรโบ นี่หลังๆมาก็จะเริ่มเริ่มที่จะแบบ เออหลังๆมาเริ่มจะไม่ดูแล้วแต่พวกตั้งแต่ไล่มาจีบันเนี่ยผมดูนะฮะ อ่าแล้วก็เขาก็จะมีแบบโอ้โหจีบันรูปนี้ ทำเป็นโปสเตอร์ได้ไหมครับสุดยอดจริง แล้วก็อันนี้เป็น story เนาะตั้งแต่สองห้าสามศูนย์นะจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือ เป็นประวัตินะของพวกสมุดสะสมสติกเกอร์นะครับของทางค่าย Animate Group นะฮะ แล้วก็จบโปรเจกต์การที่ยอมมนุษย์ Metal Hero แล้วนะฮะแล้วเขาก็จะมีเกริ่นไว้นะว่าต่อไปคืออะไรนะพบกัน โปรเจกต์หน้า เหมือนกับว่าณปัจจุบันนี้เขายัง ไม่ได้มีอะไรนะต่อจากโปรเจกต์นี้เท่าที่ผมเห็นนะจริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันออกมาพักหนึ่งแล้วนะฮะ มันออกมาพักหนึ่งแล้วแล้วผมก็ เพิ่งจะได้ซื้อมาเนาะเออแล้วเหมือนกับว่ามันจะหมดเขต แลกสินค้า น่าจะเดือนหน้านะถ้าผมจำไม่ผิด ผมเลยต้อง ต้องรีบนะอันนี้คือทุกเล่มแถมภาพโปสเตอร์นะครับแตกต่างกันไปนะนี่ สามารถส่งไปแลกเองหรือว่า เอ่อ ไปเดินทางไปที่ร้าน Kingdom Come ใช่ไหม Kingdom Come Animate Run ที่ หอเออเอาไปแลกที่เมกาพลาซ่า ที่สะพานเหล็กนั่นเองนะฮะหรือจะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะ คราวที่แล้วที่เป็นกระบวนการเซนไตเนี่ยผมส่งไปแลกนะครับ ส่งไปแลกทางไปรษณีย์ ก็อันนี้เป็นสองเล่มเหมือนกันนะครับด้านในก็เดี๋ยว มันมีโปสเตอร์มา โปสเตอร์เหมือนกันปะ เฮ้ยคนละลายเลย อันนี้เป็นพวกแก๊ง จัสเปียนปะเออพวกนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสติ๊กเกอร์ที่เขาให้มานะฮะ มันจะ เป็นอย่างไร แกะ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 ออกมา โอ้เขาติดตรงนี้ท่านแน่นเลยเว้ย จริงก็จะเก็บซองไว้นะซองก็สวยดี โอ้ด้านในก็จะเป็น เป็นแบบนี้เลยนะครับซองเงินเงินมีที่ให้ฉีก สิบห้าใบนะอันนี้ตัวแถมนะครับ สิบห้าใบ อืมสติกเกอร์เขาเป็นแบบกระดาษแบบสติกเกอร์ art art มันนะ เขาก็พิมพ์ สีสันก็ประมาณนี้เลยนะครับก็มีโลโก้อนิเมะตัว A นะฮะแล้วก็ด้านหลังก็เป็น number แบบนี้นะครับห้าสิบห้าแล้วเราก็ไปดูเบอร์ห้าสิบห้าในนี้แล้วก็เอาไปแปะนะครับ นี่ ใบแรกสติกเกอร์มันจะมีหลายแบบนะมีแบบใบเดียวรูปคนเดียวแล้วก็ใบประกอบแบบนี้สองใบสามใบห้าใบหกใบแล้วแต่ตัวรูปความขนาดของแต่ละรูปนะฮะ นี่กระบวนการอะไรวะ ไอ้ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะแบบว่า ดูอยู่ว่ามันตัวไหนบ้างอันนี้ผมรู้จัก อ่าอันนี้เป็นสติกเกอร์เลเซอร์นะครับ อ๋อมีให้ห้าใบเลยเหรอ โอ้เลเซอร์เขามีให้ห้าใบนะเลเซอร์คือ ถ้าติดเลเซอร์ครบเราก็จะไปแลกได้อันนี้มัน ซีดราฟใช่ไหม หรือหรือโซเบรนวะ จำไม่ได้ละ เออ นี่คือซองแรกเนาะ ผมเองไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีสติกเกอร์ อันไหนมัน rare ไม่ rare นะแต่แต่ บอกเลยว่าทุกชุดมันต้องมีสติกเกอร์ที่ rare อยู่นะครับ มันจะมีสักใบสองใบที่หายากอะ แต่ว่าคิดว่า ไปตามหาในกลุ่มก็น่าจะมีนะผมหวังว่านะ ผมจะกะว่าจะเอาอันนี้ให้ครบก่อนก่อนไอ้สมุดที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ที่เป็นเซนเซย่า ว่าเซนเซย่ามันหมดเดือนสิงหาแต่เหมือนตัวนี้มันจะหมด หมดไวกว่านะครับ อันนี้เหมือนโรบอคอปเลยเว้ยดูดิ เหมือนไหม ไม่มีจีบันแล้วทีวะเนี่ย เฮ้ยจีบันจีบันมาทันทีเลยนะโอ้ นี่แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นเลเซอร์อีกห้าใบ เลเซอร์เขาสวยดีนะครับ แล้วก็นะครับยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดผมอ่ะ ช่วงที่ผมสั่ง สมุดสติกเกอร์มาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยผมเองก็ได้สั่งสติกเกอร์นะครับทั้งหมดสองร้อยสิบห้าใบนะฮะจากในกลุ่มผมจำชื่อกลุ่มไม่ได้แล้วเป็นกลุ่มเกี่ยวกับสะสมของเล่นเก่าๆนี่แหละ มีพี่ท่านหนึ่งครับค้าท่านหนึ่งก็มาขายครับสองร้อยสิบห้าใบสองร้อยบาท คือผมต้องใช้แบบนี้นะเพราะว่าถ้าเราไปซื้อ เอ่อผมจำไม่ได้แล้วว่าถ้าเราไปซื้อเป็นเป็นไอ้ขนมที่มันแถมสติกเกอร์เนี่ยมันกล่องละ ประมาณยี่สิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเออ แล้วมันก็มีแบบเป็นซองแยกที่ขายสติกเกอร์อย่างเดียวก็มีนะครับให้สั่งทางออนไลน์ ซึ่งผมคิดว่า เราซื้อแบบนี้มามันคุ้มกว่าเนาะแล้วมันก็ไวกว่าคืออันนี้สองร้อยบาทสิบห้า สองร้อยบาทสองร้อยสิบห้าใบ ถือว่า ถูกมากๆเลยนะก็คือเราแบบ เอ่อ ประหยัดตังค์เราไปได้เยอะอะ เราก็ไปหาใบที่ขาดเอาอีก ไม่กี่ใบนะเราก็ได้แบบครบเออมันจะได้ครบๆไปนะเพราะว่าถ้าเราแบบ ซื้อมาเองมันก็เสียเยอะอันนี้ พ่อค้าเขาเอามาขายนะ เขาก็คัดมานะสองร้อยสิบห้าใบไม่ซ้ำนะฮะไม่ซ้ำ นี่คือทั้งหมดนะนี่ ดูดิเห็นไหม เจ๋งอ่ะคือคุ้มนะครับคุ้มเราลงทุนแค่สองร้อยแต่ถ้าเราไปซื้อแบบแบบเป็นกล่องเราต้องลุ้นอาจจะได้มีลุ้นเลเซอร์อะไรแบบนี้แต่ว่า มันก็ นานนะก็จะเต็ม อันนี้ไวกว่านะเดี๋ยวผมจะซื้อเขาอีกนะครับ เพราะไม่งั้นผมครบช้าแน่นะรอบที่แล้วผมก็ก็ต้องทำแบบนี้นะ แต่ตัวเซนเซย่าเนี่ยผมยังไม่เห็นมีใครเอามาขายเลยนะฮะ หรือว่าผมซื้อช้าไปไม่รู้เขาเก็บครบกันหมดแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะ เอามาติดให้ดูกันฮะเป็นเป็นตัวอย่างสักนิดนึงนะฮะ คืออันนี้เป็นใบใบแรกเนาะ ใบแรกเป็นเป็นร่างคนนะของเรียกอะไรวะ นี่เบอร์หนึ่งนะฮะ เป็นเมทัลฮีโร่คนแรกเลยใช่ไหม อันนี้ก็คือเกียร์บันเนาะ เกียร์บันนะฮะนี่เป็นพระเอกเกียร์บัน เกียร์บันที่ผมรู้จักเคยเห็นเคยเห็น เคยเห็นตามโฆษณาพวก อะไรแบบเนี้ยในวิดีโออะไรแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็เห็นเป็นของเล่นนะของเล่นมันสวยมากเลยพวก โมเดลของเกียร์บันอะไรแบบนี้ฮะชุดมันสวยนะเป็นสีเงินเงิน แต่ผมมั่นใจว่าผมไม่ไม่น่าจะเคยดูนะครับ เออ เออเกียร์บันตำรวจอวกาศเกียร์บัน นี่นะฮะแปะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แต่เราก็จะมีแบบ story ให้เราอ่านนะเราแปะครบอ่ะเหมือนได้เราได้อ่านแบบหนังสือ เกี่ยวกับประวัติ ประวัติพวก พวกเนี้ยไปในตัวแหละแล้วอันนี้ฮะเบอร์หนึ่งแล้วก็มาเบอร์สองต่อเลยนะนี่ วันนี้เจ๋งมาก เขาเรียง พ่อค้าเขาเรียง number ให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อเขาอีกดีกว่าไหม มันจะได้ครบไวๆนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะเก็บครบสามเล่มไหมนะ คือเราสามารถจะติด ติดผสมกันได้นะครับแต่เขา ทางที่เขาให้แลกทางร้านที่เขาให้แลกนะครับคือเจ้าของลิขสิทธิ์คือ Anime Group เนี่ย เขาก็จะ ตีว่าเป็นเอาเลเซอร์ผสมกับธรรมดาเขาจะตีเป็นธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับเออ เห็นไหมนี่คือหนึ่งรูปนะฮะที่เราแปะไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวันนี้ทำคลิปเสร็จแล้วผมคงจะนั่งติดกันเพลินๆเลยนะฮะนี่นะฮะ ติดแล้วก็มี story ให้อ่านด้วยนะครับเออบอกแล้วว่า ใครที่ชอบนะฮะเอ่อเหมือนเราได้ย้อนวันวานนะ nostalgia ใช่ไหมก็คือ มันเป็น อย่างหนึ่งในยุค เก้าสิบ นะที่เราเติบโตกันมาก็คือเนี่ยการสะสมสติกเกอร์เป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งนะฮะ ผมคิดว่าเหมือนเราได้ซื้อ ซื้อห้วงเวลาความสุขในยุคนั้นเลยนะแล้วก็ อยาก สิ่งที่อยากเห็นนะก็คือ อยากเห็นเขาทำ สมุดสะสมสติกเกอร์ที่มันเป็นการ์ตูน รุ่นใหม่ๆบ้างอ่ะเอออยากให้เขาลองมาเพราะว่าตอนนี้เท่าที่เห็นนะมีแต่การ์ตูนรุ่นเก่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเซนเซย่าสติกเกอร์ดราก้อนบอลหรือว่าสติกเกอร์พวก ฮีโร่ ของญี่ปุ่น มันมีแต่ยุคเก่าอ่ะยุคแปดสิบยุคเก้าสิบ จริงๆอยากให้เขาทำพวกการ์ตูนยุคใหม่มาบ้าง น่าจะ น่าสนใจไม่น้อยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องลิขสิทธิ์อะไรมันมันอาจจะแพงหรือเปล่านะอยากสมมติว่ามีดาบพิฆาตอสูรเป็น สะสมสติกเกอร์เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะเพราะว่า มันได้ใจเด็กรุ่นใหม่ด้วยเนาะเออแต่ตอนนี้เขาเหมือนจะเจาะตลาดเด็ก เด็กหนวดนะฮะเด็กยุคแปดสิบ เก้าสิบซะมากกว่านะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าโปรเจกต์ต่อไปของ Animate Group เนี่ยเขาจะ ทำสมุดสะสมสติกเกอร์แบบ ไหนขึ้นมานะสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะเอาไว้เพียง เท่านี้แล้วกันนะขออนุญาตไปแปะ ใส่สมุดก่อนนะครับก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับผม